เกียรติยศของสพช ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ
สวัสดีครับสัปดาห์นี้ กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสามขอเชิญท่านพบกับรายการข่าวเที่ยงจันทร์สุพรรณสามเรื่องที่เราจะมาพูดกันวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนในสังคมนะครับควรจะต้องหันมาเอาใจใส่ดูแลนะครับช่วยเหลือระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเอาใจใส่หันมาดูแลลูกหลานของเรากันอย่างจริงๆจังๆนะครับ อย่างที่เราเห็นกันอยู่ในทุกวันนี้นะครับในตามข่าวหน้าหนังสือพิมพ์หรือทางทีวีออนไลน์ต่างๆนะครับเราก็จะพบว่ามีเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นกับเด็กๆจริงๆแล้วเด็กถือว่าเป็นความหวังของครอบครัวครับเป็นความหวังของอนาคตของประเทศชาตินะครับถ้าเด็กของเรามีสุขภาพกายสุขภาพใจที่เข้มแข็งนะครับก็จะนำพาประเทศชาตินี้นะครับไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้นะครับดังนั้นนะครับเราต้อง หันกลับมาเอาใจใส่ดูแล เด็กซึ่งจะเป็นอนาคตของชาติเราให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับสำหรับในส่วนของสถานศึกษานะครับที่เราสามารถจะดำเนินการในการดูแลเด็กซึ่งถือว่าเป็นบ้านหลังที่สองของนักเรียนซึ่งเป็นลูกหลานของเราระบบการดูแลช่วยนักเรียนมีอยู่ห้าขั้นตอนหลักๆนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลเมื่อนักเรียนก้าวเข้ามาสู่เป็นนักเรียนของเรานะครับท่านต้องทำความรู้จักกับนักเรียนของเราตั้งแต่ประวัตินะครับว่าเด็กคนนี้มีพ่อแม่ทำอาชีพอะไร บ้านอยู่ที่ไหนอยู่กับใครที่เป็นผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายหรือพี่ป้าน้าอาท่านก็ต้องรู้ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญในเบื้องต้นที่จะทำให้เรารู้จักเด็กได้มากยิ่งขึ้นขั้นตอนที่สองของระบบการดูแลช่วยนักเรียนคือการคัดกรองการคัดกรองนี่คือการจำแนกนักเรียนออกเป็นกลุ่มๆเราจะจำแนกออกเป็นสามกลุ่มสี่กลุ่มหรือสองกลุ่มก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของสถานศึกษานะครับว่าเราจะจำแนกนักเรียนออกเป็นกี่กลุ่มในบางที่นะครับก็จะจำแนกนักเรียนออกเป็นสามกลุ่มเช่นกลุ่มปกติกลุ่มเสี่ยงแล้วกลุ่มที่มีปัญหาถ้าเรารู้จักคัดกรองนักเรียนออกเป็นกลุ่มๆเราก็จะทำให้เราสามารถที่จะบริหารจัดการเข้าไปดูแลนักเรียนได้ ถูกต้องถูกวิธีนะครับได้มากยิ่งขึ้นทำให้การดูแลช่วยเหลือเรียนของเราก็จะมีประสิทธิภาพผลที่เกิดขึ้นกับเด็กของเราก็จะเป็นไปตามที่เราต้องการเป็นไปตามที่สังคมคาดหวังขั้นตอนที่สามการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนของเราให้สามารถดำเนินการต่างๆได้เต็มศักยภาพตามที่เขาควรจะเป็นนะครับผ่านแผนงานโครงการกิจกรรมต่างๆซึ่งสถานศึกษาในการที่จะบ่มเพาะที่จะส่งเสริมพัฒนาทั้งเด็กปกติเด็กกลุ่มเสี่ยงเด็กกลุ่มมีปัญหาให้มีศักยภาพที่ดีได้นะครับขั้นตอนที่สี่ การป้องกันและการแก้ไขนะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับจะเน้นไปที่เด็กที่กลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหาตรงนี้ท่านต้องเอาใจใส่ดูแลเด็กกลุ่มนี้เป็นพิเศษฉะนั้นกิจกรรมโครงการต่างๆที่จะเข้าไปช่วยในการส่งเสริมสนับสนุนกับเด็กกลุ่มนี้อาจจะต้องให้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการเข้าไปช่วยในการที่จะบอกแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราสามารถดำเนินการทั้งในส่วนของเด็กปกติเด็กกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหาได้ทั้งหมดในทุกกิจกรรมเช่นเดียวกันนะครับและขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนของการส่งต่อการส่งต่อมันจะมีการส่งต่อภายในกับภายนอกโรงเรียนการส่งต่อภายในก็คือเช่นคุณครูประจำชั้นหรือครูประจำวิชาสามารถส่งต่อไปยังครูที่เป็นครูแนะแนวนะครับหรือครูประจำชั้นส่งไปยังครูประจำวิชาก็ได้ที่จะเข้ามาช่วยกันดูแลร่วมกันแก้ไขปัญหาให้กับเด็กของเราที่อยู่ในโรงเรียนของเราเพราะว่าคนที่รู้ดีที่สุดก็คือคนที่อยู่ใกล้ชิดกับนักเรียนทุกวัน ก็คือคุณครูการส่งต่อวิธีที่สองคือการส่งต่อภายนอก อันนี้คือท่านต้องส่งต่อไปยังคนที่มีความเชี่ยวชาญเช่นนักจิตวิทยาโรงเรียนประจำสำนักงานเขตพื้นที่อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญที่จะช่วยคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนในการที่จะหาแนวทางการช่วยเหลือและก็เป็นคนที่ช่วยสนับสนุนด้านอื่นๆให้กับทางโรงเรียนได้ด้วยกระบวนการขั้นตอนทั้งหมดของระบบการดูแลช่วยเหลือเรียนก็จะมีอยู่ห้าขั้นตอนนะครับผมขออนุญาตทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือตั้งแต่กระบวนการแรกก็คือหนึ่งรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล สอง คัดกรองนักเรียน สาม การส่งเสริมพัฒนานักเรียน สี่ การป้องกันและแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียนและสุดท้ายคือขั้นตอนที่ห้าคือการส่งต่อทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน กระบวนการตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนถ้าเราไปนำไปใช้ในการบริหารจัดการกับนักเรียนที่อยู่ภายในโรงเรียนของเราให้เป็นไปตามขั้นตอนที่ถูกต้องถูกวิธีเป็นไปอย่างทั่วถึงและทันเวลาก็จะช่วยทำให้เด็กๆของเรามีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจในการที่จะอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับคุณครูภายในโรงเรียนได้อย่างมีความสุขและปลอดภัยครับ นอกจากเรื่องของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับปัจจุบันเรื่องของความปลอดภัยภายในโรงเรียนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเน้นที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานถือว่าเป็น Quick Policy เป็นนโยบายเร่งด่วนที่มอบหมายให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาทั่วประเทศนะครับดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังในส่วนของการดำเนินการเรื่องความปลอดภัยนะครับขณะนี้ใกล้เวลาที่จะเปิดภาคเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับด้วยความห่วงใยนะครับจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสามท่านดร.อำนาจเหลือน้อยฝากทางกลุ่มส่งเสริมช่วยประชาสัมพันธ์มายังท่านผู้บริหารคุณครูและนักเรียนตลอดจนผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้องภายในสถานศึกษานะครับได้หันกลับมาสนใจเอาใจใส่เตรียมความพร้อมให้กับโรงเรียนก่อนเปิดภาคเรียนนะครับในช่วงเช้าที่ผมได้เข้าประชุมรายการพุธเช้าข่าวสพทท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านดร.อัมพรพินสาเองก็ได้แสดงความห่วงใยในเรื่องนี้นะครับให้โรงเรียนควรจะมีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ฉะนั้นทางโรงเรียนน่าจะต้องถือเอาเรื่องของความปลอดภัยในโรงเรียนเป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการเป็นเรื่องแรกก่อนที่จะเปิดภาคเรียนนี้สำหรับในเรื่องของการดำเนินการเรื่องความปลอดภัยถามว่าเราจะต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้างในฐานะที่ท่านเป็นโรงเรียนท่านเป็นผู้บริหารโรงเรียนและเป็นคุณครูที่ต้องดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียนภายในโรงเรียนของท่านสิ่งที่ท่านต้องทำเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของการประเมินความเสี่ยงความเสี่ยงภายในบริเวณโรงเรียนของท่านว่ามันมีปัจจัยใดบ้างที่เป็นความเสี่ยงจุดใดบ้างที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับท่านต้องนำสิ่งเหล่านั้นมาวิเคราะห์เพื่อมาวางแผนในการดำเนินการด้านความปลอดภัยหรือเสริมสร้างให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นกับนักเรียนของท่านภายในสถานศึกษาของท่านเมื่อท่านรู้แล้วว่าสิ่งใดที่ท่านจะต้องดำเนินการเป็นเรื่องแรกๆที่จะต้องดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียนท่านก็ต้องนำสิ่งเหล่านั้นมาบริหารจัดการโดยใช้ข้อมูลที่จริงต่างๆที่อยู่ภายในโรงเรียนของท่านเอามาเป็นฐานในการที่จะทำโครงการกิจกรรมต่างๆให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนของท่านให้มากที่สุดให้นักเรียนของท่านอยู่ในโรงเรียนแล้วมีความสุขและปลอดภัยมากที่สุดครับสำหรับเรื่องของแผนการดำเนินการด้านความปลอดภัยที่ควรจะต้องมีอยู่ภายในโรงเรียนนะครับแผนที่หนึ่งคือแผนเรื่องของการดำเนินการด้านความปลอดภัยแผนที่สองคือเรื่องของแผนเผชิญเหตุและแผนที่สามคือแผนการกำกับติดตาม ทั้งสามส่วนนี้โรงเรียนจะต้องดำเนินการให้เป็นวงจรการดำเนินการที่ทำอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนที่อยู่ภายในโรงเรียนให้มากที่สุดในการดำเนินการตามแผนทั้งสามส่วนที่ได้กล่าวไว้นะครับต้องสอดคล้องกับมาตรการสามปทั้งในส่วนของการป้องกันปลูกฝังปราบปรามในการดำเนินการตามมาตรการสามปนะครับก็ต้องให้ครอบคลุมทั้งสี่กลุ่มภัยเรียนอย่างมีความสุขสนุกกับการเรียนรู้ที่อยู่ในโรงเรียนของเราตลอดเวลานอกจากนี้นะครับโรงเรียนก็ควรจะต้องเพิ่มเครือข่ายต่างๆที่จะเข้ามาช่วยดูแล กับทางโรงเรียนให้มากขึ้นไม่ว่าจะผ่านทางคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนผ่านทางผู้ปกครองนักเรียนหรือผ่านทางชุมชนโรงเรียนต่างๆนะครับต้องพยายามสร้างเครือข่ายความร่วมมือในระดับโรงเรียนให้มากยิ่งขึ้นให้ผู้ปกครองนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในการดำเนินการกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนให้มากยิ่งขึ้นนะครับทุกโรงเรียนนะครับผมอยากให้มีเครือข่ายอย่างน้อยนะครับหนึ่งเครือข่ายภาคเรียนก็ควรจะมีการประชุมปรึกษาหารือเพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินงานว่าเราจะต้องช่วยเหลือนักเรียนของเราที่อยู่ในโรงเรียนของเราตามสภาพของบริบทของแต่ละพื้นที่นะครับว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างที่เป็นเรื่องสำคัญจำเป็นเร่งด่วนทุกโรงเรียนควรจะจัดลำดับความสำคัญของการแก้ไขปัญหาให้นักเรียนให้ตรงจุดตรงประเด็นกับสิ่งที่นักเรียนต้องการแล้วปัญหาเหล่านั้นมันก็จะถูกแก้ไขอย่างจริงๆจังๆแต่ถ้าท่านยังไม่ทำการวิเคราะห์หรือประมวลสิ่งต่างๆออกมาให้ชัดเจน บางทีการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นก็อาจจะไปไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีและอาจจะไม่ทันเวลากับสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็ฝากไว้สำหรับทุกโรงเรียนนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นผู้บริหารหรือเป็นคุณครูถ้าท่านประสบเหตุหรือพบเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นภายในสถานศึกษานะครับเริ่มตั้งแต่คุณครูเมื่อคุณครูได้พบเหตุแรกท่านต้องไประงับเหตุก่อนหลังจากนั้นท่านต้องรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆสรุปรายงานให้กับทางท่านผู้บริหารโรงเรียนเพื่อทราบในส่วนของท่านผู้บริหารโรงเรียนเองเมื่อท่านทราบข้อมูลข้อเท็จจริงจากคุณครูที่รายงานขึ้นมาแล้วท่านก็ต้องรีบสรุปประเด็นปัญหาข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆที่ท่านได้มารายงานมายังท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่เพื่อรับทราบเป็นอันดับแรกจะได้ร่วมกันหาแนวทางและวิธีการที่จะเข้าไปดูแลช่วยเหลือส่งเสริมหรือสนับสนุนในการที่จะทำให้ปัญหาของท่านเบาบางลง
มาตรการ สามป ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ก็คือป้องกันปลูกฝังและปราบปรามโดยป้องกันไม่ให้ภัยทั้งสี่กลุ่มภัยอยู่ใกล้ตัวเรา ในส่วนของการปลูกฝังก็คือปลูกฝังให้นักเรียนของเรามีทักษะชีวิตมีภูมิคุ้มกันทางสังคม และในส่วนของการปราบปรามคือปราบปรามให้หมดปัญหาเดิมและไม่มีปัญหาใหม่ขึ้นมานะคะโดยเฉพาะยุคนี้นะคะเป็นยุคของไซเบอร์ ซึ่งคนทั่วไปส่วนใหญ่เขามักจะนำเรื่องราวหรือว่ารูปภาพต่างๆนำลงสู่โลกโซเชียลนะคะ สาธารณะเพื่อให้สาธารณชนรับรู้ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ไลน์ หรือว่า Instagram เรื่องที่เกิดขึ้นกับนักเรียนเป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อน ขอให้คำนึงถึงและพึงระวังในการที่จะนำเรื่องราวต่างๆที่นักเรียนเกิดความไม่ปลอดภัยลงสู่โซเชียลนะคะ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ ในส่วนของสถานศึกษา สิ่งที่โรงเรียนทุกโรงเรียนต้องมีคือแผนเผชิญเหตุ ไม่ว่าจะเป็นแผนเผชิญเหตุในด้านของความปลอดภัยทั้งทางน้ำ แผนเผชิญเหตุตาม บริบทของโรงเรียนนะคะ ไม่ว่าถ้าโรงเรียนอยู่ในบริบทที่มีสระว่ายน้ำหรือว่าเป็นบ่อน้ำเด็กอาจจมน้ำได้ จะต้องทำแผนเผชิญเหตุออกมาในรูปแบบของการป้องกันสถานศึกษาที่มีสถิติในการเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ของนักเรียนนะคะ ด้านนี้ก็คือจะต้องทำในแผนเผชิญเหตุในส่วนของการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์นะคะ การรายงานเหตุความไม่ปลอดภัยของนักเรียนนะคะ หลังจากที่สถานศึกษาในสังกัดได้รับแจ้งเหตุความไม่ปลอดภัยของนักเรียน ให้ดำเนินการรายงานทางวาจาเป็นอันดับแรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ หรือว่าทางไลน์ส่วนตัวของท่านดร.อำนาจเหลือน้อยนะคะ ท่านรองอำนวยดีประสิทธิ์ ท่านรองสมชัยดิมจันทร์นะคะ ท่านพันลบจันลอยนะคะผอ.กลุ่มส่งเสริมนะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่ศูนย์ความปลอดภัย หรือว่าเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาของเขตนะคะ หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วนะคะ ให้ทางโรงเรียนดำเนินการรายงานเป็นลายลักษณ์อักษรหรือหนังสือราชการนะคะ มาที่สำนักงานเขตไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากที่เกิดเหตุ กรณีที่เกิดเหตุความไม่ปลอดภัยกับนักเรียนนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตามนะคะ ขอให้ทั้งผู้บริหารสถานศึกษานะคะ และคุณครูนะคะ พึงระวังและคำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมาภายหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบทั้ง ตัวท่านเองทั้ง ตัวนักเรียนเอง ตัวทั้งสถานศึกษาและ ผลกระทบทางต้นสังกัดนะคะ
ทางเขตพื้นที่ก็จะมีศูนย์ความปลอดภัยของสำนักงานเขตพื้นที่ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญที่จะสามารถเข้าไปเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำในการที่จะเข้าไปแก้ปัญหาร่วมกับท่านได้ ท่านสบายใจได้ระดับหนึ่งเลยนะครับว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจะไม่ทิ้งให้โรงเรียนต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ เพียงลำพัง หวังว่าแนวทางที่ทางกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาได้มาพูดคุยกับทางท่านผู้บริหารโรงเรียน คุณครูและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านในวันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางการสื่อสารหนึ่งที่จะช่วยทำให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษาได้มากยิ่งขึ้น โรงเรียนก็จะเป็นโรงเรียนแห่งความสุขและความปลอดภัยอย่างแท้จริงต่อไปครับ
คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ อุดมการณ์ โอ บี อี ซี ประกาศศักดิ์ศรีสพทเรื่องลือไกล